ศิลปะคือผลดอกของความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ ที่แสดงออกมาในรูปลักษณ์ต่างๆให้ปรากฏ ซึ่งสุนทรียภาพ ความประทับใจ หรือความสะเทือนอารมณ์ ความอัจฉริยภาพ พุทธิปัญญา ประสบการณ์ รสนิยมและทักษะของแต่ละคนเพื่อความพอใจ ความรื่นรม ขนบธรรมเนียม สารีตประเพณี หรือความเชื่อทางศาสนา ศิลปะจึงเป็นสิ่งจรรโลงการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ เป็นเบ้าหลอมให้คนอยู่ในสังคมอย่างมีรสนิยม มีวัฒนธรรมอันงดงาม และยังมีผลต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนในแต่ละสังคม การพัฒนาคือการทำให้ก้าวหน้า ซึ่งมีหลายมิติ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้สำหรับการพัฒนา คือการพัฒนาให้มนุษย์มีจิตสำนึกสาธารณะ มีความอ่อนโยน มีจิตวิญญาณที่สุนทรียภาพ เห็นความดี ความงาม ความจริง และสามัญสำนึกความเป็นมนุษย์ ศิลปะนำพัฒนา คือแนวทางหนึ่งของนาย utittchuchouy นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ที่นำมาใช้เป็นเครื่องมือ ในการพัฒนาท้องถิ่น และสังคมเมืองสงขลา โดยการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแขนงต่างๆ ทั้งระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ ต้นปี 2553 หลังได้รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีนครสงขลาในสมัยแรก utittchuchouy ได้มีแนวคิดที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ สถานที่ท่องเที่ยว ภายในเขตเทศบาล โดยนำผลงานของนักศึกษาจากภาควิชาศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณที่สร้างสรรค์เป็นประติมากรรมในการเรียนการสอน มาประดับตกแต่งภูมิทัศน์ ณ หาดชลาทัศน์ แหลมสมิลาและนี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิด การนำศิลปะมาส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวของเมืองสงขลา โดยได้รับความร่วมมือจากอาจารย์มนตรีสังมุสิกานนท์ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ ซึ่งต่อมาได้ประสานกับศิลปินหลายท่าน ร่วมผลักดันสร้างสรรค์งานศิลปะนำมาติดตั้งตามจุดต่างๆในเมืองสงขลาอีกหลายชิ้นงานหลังจากได้ทำงานร่วมกับเหล่าศิลปินแห่งชาติ และศิลปินนานาชาติหลายๆประเทศมากขึ้น โครงการประติมากรรมกับสิ่งแวดล้อมนานาชาติครั้งที่หนึ่งของสงขลา หรืออาจจะเรียกว่าครั้งที่หนึ่งของประเทศไทย ร่วมกันสร้างประติมากรรม7ชิ้นงานจากศิลปินนานาชาติ7ประเทศ ประติมากรรมทั้ง7ชิ้นงานที่เติมแต่งสีสันบนชายหาดสมิลา นอกจากจะมีคุณค่าทางด้านศิลปะแล้ว อีกคุณค่าหนึ่งที่ผู้คนได้สัมผัส คือการกล่อมเกลาจิตใจผู้คน และสารที่สื่อตรงจากงานประติมากรรมนั้นๆ นาคหรือพญานาค สัญลักษณ์ของการกำเนิดน้ำ ความยิ่งใหญ่แห่งน้ำ เป็นเทพเจ้าแห่งการให้น้ำ และความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิตทั้งปวง ชาวใต้มีความเชื่อว่า นาคหรือพญานาค จะพ่นโปรยน้ำทิพย์ มาฉโลมไล้ให้มนุษย์มีความสุข สดชื่น ชำระล้างมลทินทั้งทางกายและใจ ชาวใต้จึงนับถือนาคหรือพญานาคเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และกราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเองสืบไป ประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำจึงได้เกิดขึ้นจากแนวคิดดังกล่าว โดยมีอาจารย์มนตรีสังมุสิกานนท์เป็นผู้ปั้นต้นแบบ โดยมีส่วนต่างๆในการสร้างประติมากรรมพญานาค3ส่วน ประกอบด้วย ส่วนหัว พ่นน้ำอยู่ที่บริเวณสวนสองทะเล ด้านเหนือสุดของบริเวณแหลมสมิลา ส่วนหางให้จินตนาการว่า ส่วนตัวพญานาคฝังอยู่ใต้ดิน ใต้เมืองสงขลา ติดตั้งที่ชายหาดสงขลา ส่วนสะดือโผล่ที่บริเวณสระบัวแหลมสมิลาในปีพุทธศักราช 2551 มีการจัดทำโครงการศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่1ขึ้นในจังหวัดสงขลา โดยได้รับการสนับสนุนจากสภาศิลปกรรมไทยสหรัฐอเมริกา โดยได้เชิญศิลปินแห่งชาติและศิลปินนานาชาติจำนวน 12 ท่าน เข้าร่วมสร้างสรรค์ศิลปะ และถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และคณาจารย์ทางด้านศิลปะในจังหวัดภาคใต้ และมีการสร้างประติมากรรมอีก3ชิ้นงาน จากศิลปิน3ท่าน ประกอบด้วย ประติมากรรมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 โดยอาจารย์กมลทัศนาชลี ประติมากรรมมีดม้างฟ้า โดยอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ประติมากรรมสามหลักผสมเกลียว เป็นหนึ่งเดียวในบ่อยาง โดยอาจารย์สมหมายมาอ่อน
คืออันที่จริงแล้วเนี่ยผมเป็นเพียงช่างเล็กๆแค่นั้นในชีวิตก็เรียนทั้งจิตรกรรมทั้งประติมากรรมแล้วก็ทำสถาปัตย์อะไรด้วยนะฮะแต่เมื่อเผชิญหน้ากับงานชิ้นนี้ที่เรียกว่าเป็นงานคดกริดหรือว่าเป็นงานกริดเนี่ย ผมไม่อาจที่จะบอกได้ว่าเป็นงานของผมเพราะผมคิดว่าคำว่ากริดในที่นี้นี่นะฮะ มันเป็นลักษณะของจิตวิญญาณมันเป็นภูมิธรรมทางมรดกของสุนทรียศาสตร์ในสุวรรณภูมินี่ทั้งหมดขอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมในสมัยที่รัชกาลที่สองเขียนถึงเรื่องระเด่นมนตรีระเด่นมนตรีตื่นเช้าขึ้นมาแล้วอาบน้ำเช่นเป็นต้นหน่อยจะบรรยายบอกว่า น้ำใสไขฝักประทุมทองผันผิน ผันหันขนองเข้ารองสู้ทรงสุคนปนละลายกัมพูหอมระรื่นชื่นชูกลิ่นชะมด แล้วก็มาสอดใส่สนับเพลาเนาหน่วงโขมพัดพื้นม่วงก้านขด สวมใส่อินทนูสะบัดคดดุมแกมมรกตรจนาแล้วเจียรบาทตาดสุวรรณวาวับ กรองสอสอดสลับทับอังสาตาบทิพทับสวงดวงดาราพาหาพาหุรัตทองกร สวมใส่ธรรมรงประดับเพชรแต่ละเม็ดเท่ายอดบัวอ่อน สวมใส่มหามงกุฎกันเจียกจรกรายกรกุมกริชจรลีคนระดับกษัตริย์ซึ่งเป็นปกครองแผ่นดินในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชซึ่งเป็นเหมือนกับอวตารภาคหนึ่งของสมมุติเทวราชลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยกริชเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ของแผ่นดินเป็นสัญลักษณ์ของว่า ท้องฟ้าน้ำทะเลรวมกันเข้าเป็นเอกภาพเพราะฉะนั้นผมจึงดีใจที่ว่าเมืองสงขลาผู้คนทั้งหมดเนี่ยได้ร่วมใจกันแล้วก็ทำกริชเมืองสงขลาแต่เดิมนั้นเป็นอู่อารยธรรมของวัฒนธรรมของทางภาคใต้เป็นศรีวิชัย ที่สงขลานี่แหละเป็นเกสรแห่งวัฒนธรรมเป็นแหล่งเรียนรู้ตั้งแต่ จิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมแล้วก็วัฒนธรรมทั้งหลายที่เป็นอู่อารยธรรมที่เราอยู่ในเปลไกวของความงามของสุนทรียภาพธรรมแห่งนี้
ศิลปะมันเพาะบ่มจิตใจ อย่างที่รัชกาลที่ 6ทรงประพันธ์ว่าอันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ก็เหมือนหน้าลินไร้สมบรรลมชลาถ้าเรามีศิลปะอยู่อย่างนี้แล้ว ก็เป็นที่เจริญหูเจริญตา นักเรียนเล็กๆก็ได้เห็นอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ เราปลูกฝังเยาวชน และคนที่เติบโตแล้วก็ได้เรียนรู้เพราะว่าการทำงานประติมากรรมเนี่ยมีทั้งเทคนิคการคิด การทำมันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่อันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ เชิดหน้าชูตาภาคใต้เรา
ศิลปินแห่งชาติสัญจร วิถีวัฒนธรรมชายแดนใต้ เป็นโครงการที่สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้ดำเนินต่อเนื่องมาเป็นเวลา 5 ปี เพื่อเผยแพร่ผลงานอันเป็นภูมิปัญญาแผ่นดิน ของศิลปินแห่งชาติ สู่สาธารณชนในภูมิภาค โครงการดังกล่าวนับว่าสอดคล้องกับนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ที่จะส่งเสริมให้เมืองสงขลาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ อีกทั้งเพื่อให้บุคลากรทุกระดับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เปิดโลกทัศน์ สัมผัสสุนทรียภาพแห่งศิลปะ เพื่อเป็นพลังในการสร้างสรรค์ พัฒนาเมือง พัฒนาคน ตามภาระหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาต่อไป